รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านเป็นผู้ที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับราษฎรอย่างใกล้ชิด ย่อมเข้าใจความต้องการของเขาเหล่านั้นได้ดีกว่าผู้ที่อยู่ห่างไกล ราษฎรย่อมจะต้องหวังพึ่งพาท่านเมื่อมีความเดือดร้อน ทำตัวเองให้เป็นที่พึ่งของเขา สมกับที่เขาได้ไว้วางใจเลือกท่านเป็นหัวหน้า พระราชดำรัสแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินราธิราช บรมนาถบพิตร พระราชทานในการอบรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด
ภาคเพียรก้าวเดินไปให้ไกล ทุ่มเททั้งใจน่าชื่นชม ขอให้สักวันจงเป็นดังฝัน มุ่งมั่นด้วยใจทำในสิ่งดีท้อเป็นบางคราวแต่อย่าถอยหนียึดในความดีไปให้ถึงเส้นด้วยชีวิตและสมองที่เรามี ด้วยความเมตตาโอบอ้อมและอารี ด้วยความแน่วแน่ยึดมั่นในความดี ด้วยความตั้งใจจงรักและภักดี
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการนักปกครองไทยใจเกินร้อยค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามติดภารกิจของนักปกครองไทยใจเกินร้อยทั่วประเทศเลยค่ะ เราจะพบกันที่นี่นะคะ บ่ายสามโมงทุกวันเสาร์ค่ะ และสัปดาห์นี้ค่ะเฟรชจะพาคุณผู้ชมไปตามติดภารกิจของนายอำเภอที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เป็นภารกิจเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จะเป็นอย่างไรไปตามติดภารกิจนี้กันเลยค่ะ
นายอำเภอปัญญาเสวตธรรม เกิดและโตที่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี และเข้าดำรงตำแหน่งนายอำเภอเขมราฐ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งที่อำเภอเขมราฐนี้ นายอำเภอมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจคือ การอำนวยการประสานการปฏิบัติในการปราบปรามยาเสพติดจำนวนมากกว่า ห้าสิบ คดีจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเฟรชก็อยู่กับท่านนายอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะคะนายอำเภอปัญญาเสวตธรรมค่ะเอาละค่ะ วันนี้ค่ะเขาบอกว่าภารกิจที่นี่เนี่ยน่าสนใจมากๆที่เขมราฐนายอำเภอจะพาเฟรชไปลุยภารกิจอะไรบ้างคะ
ครับเนื่องจากอำเภอเขมราฐเป็นอำเภอชายแดนนะครับเรามียุทธศาสตร์ในการพัฒนาการท่องเที่ยว เรื่องเศรษฐกิจชายแดนการค้าชายแดนและที่สำคัญเขมราฐเรามี ถนนคนเดินซึ่งจะเปิดเป็นฤดูการท่องเที่ยวซึ่งจะต้องมีทุกเสาร์ซึ่งเดิมนั้นเรามีแค่เดือนหนึ่งสองครั้งนะครับ
อืม อ๋ออย่างนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในเขมราฐเยอะเลย
ครับโดยเฉพาะคนลาวและคนไทยมาจากหลายจังหวัดเป็นอำเภอชายแดนซึ่งมี
อืม ใช่ไหมคะ
เขตชายแดนตามลำแม่น้ำโขงสี่สิบสามกิโลเมตร
อืม
มีหมู่บ้านต่างๆถึงยี่สิบหมู่บ้านเพราะฉะนั้นช่องทางยาเสพติดที่จะเข้ามาสามารถที่จะขึ้นได้ในเขตริมแม่น้ำโขงในทุกตารางเมตรเลยเลยก็ได้นะครับ
อืม โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะคะแบบนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันภารกิจแรกก่อนเลยที่นายอำเภอจะพาไป
ครับ ครับจุดแรกที่เราจะไปคือจุดผ่อนปลน ท่าด่านอำเภอเขมราฐซึ่งเป็นจุดที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเขมราฐครับ
พร้อมค่ะ
ครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
นายอำเภอพร้อมไหมคะ เราพร้อมไปลุยเลยนะคะ
ครับเชิญครับ
ไปเลยค่ะ
ครับ จุดนี้เป็นจุดที่ มีการตรวจตราและบริการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องทั้งคนไทยคนลาวที่ข้ามไปมาซื้อขายซึ่งส่วนมากเขาคนลาวที่เข้ามาเขามาซื้อสินค้า
มาทำอะไรกันบ้าง ค่ะ อ
อุปืโภคบริโภคนะครับเสื้อผ้าหรือยารักษาโรคนะครับส่วนพี่น้องคนไทยเราเดินไปอาจจะไปในเรื่องของทำบุญประเพณี
ม อืม
ไป สู่ขอมีนะครับระหว่างประเทศนะครับต้องขอ
อ๋อเหรอคะห้อง
บัตรผ่านแดนที่อำเภอเขมราฐจุดผ่อนปลนจุดนี้นะครับเรามีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งฝ่ายปกครองอสนรขตชดทหาร
โอ้โห
นะครับ ศุลกากรตรวจคนเข้าเมืองนะครับแล้วก็ ตำรวจน้ำนะครับเพื่อมาอำนวยความสะดวกบริการพี่น้องประชาชน
อ๋อแล้วจุดนี้เคยเจอปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดไหมคะ
แต่ก่อนหน้านี้ยาเสพติดเราสามารถจับได้ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ มีการควบคุมนะครับผู้ค้าหรือเอเย่นเนี่ยเขาจะไม่นำขึ้นมาช่องทางนี้อยู่แล้ว
อ
นะครับ
ื
แต่เราก็ต้องมีการควบคุมระวังตลอดเวลาทุก
ม ค่ะ
ทุกเวลา
ดูจากธง
เรือไหนเป็นธงไทยธงลาวดูจากธงนะครับ
ค่ะดูจากธงนะคะ
ถ้าธงชาติไทยก็ติดเรือไทย
ค่ะ
ธงลาวก็ติดเรือลาว
เขาเอาเข้ามาทางทางน้ำทางเรือนี่แหละครับ ดูคนลักษณะที่มัน เคยไหมมันผิดลักษณะที่เดินเราต้องตรวจค้นบางครั้งก็ตรวจไม่เจอก็ต้องเอาไป เอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลครับ
จะมัดมาเป็นห่อเป็นซองคือเขาจะ
ซ่อนมาในนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ผสมมาซ่อนมาเออก็อยู่ข้างใต้อย่างเงี้ย
ก็ต้องเอามือกวาดลงไปดู
อันนี้คือสินค้าที่เขามาซื้อฝั่งเรานะครับครับมีหมดเลย
เป็น งั้นตรงตรงจุดนี้เนี่ยบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของเจ้าหน้าที่เป็นส่วนไหนคะที่
บทบาทที่สำคัญหน้าที่คือของเจ้าที่ศุลกากรต้องมีการควบคุม
ออกไปก็จะมีใบขนนะครับออกไปเช่นบริษัทใหญ่ๆเงี้ยความเสี่ยงที่จะมียาเสพติดมันก็จะน้อยหน่อยครับผม
ไปกันเลยค่ะนายอำเภอ
ครับเดี๋ยวก่อนคุณเฟสครับ
โอ้โหดีนะเดี๋ยวเอาไว้
หน้าที่แห่งนี้เป็นสถานีหน่วยเรือ รักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง
เราจะข้ามไปนู่นเหรอคะ
อ่าไม่ครับเราจะล่องแม่น้ำโขงไปดูหมู่บ้านลาดเจริญซึ่งเป็นหมู่บ้านเข้มแข็งเป็นหมู่บ้านชายแดน ที่มีทั้งในเชิงวัฒนธรรมเรื่องเศรษฐกิจและก็ การค้าชายแดน
ว้าวเราจะลงเรือเพื่อเดินทางไปนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะรอติดตามได้ในช่วงหน้ารับรองสนุกแน่ๆค่ะ นะครับโอเคสักครู่เดียวค่ะ
ทุกข์ของประชาชนก็เหมือนหมอกควันที่ทำลายคุณภาพชีวิต เราจึงต้องคอยบำบัดปัดเป่า เพื่อให้เกิดความสงบสุข ควบคู่ไปกับการอำนวยความเป็นธรรมโดยไม่ละเลยความทัดเทียมของราษฎร และอีกมากมายภารกิจที่เรามุ่งมั่นก็เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กลับมาสู่คนไทยทุกคน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ทานข้าวพ่อ
อืม
พ่อนโยบายประชารัฐอะไรเนี่ยนะอย่างเราเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะแม่คำว่าประชารัฐเองก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างประชาชนกับรัฐบาลนั่นก็คือรัฐจะสนับสนุนโครงการต่างๆตามความต้องการของประชาชนโดยให้เจ้าหน้าที่คอยผลักดันและสนับสนุนโครงการของประชาชนให้สำเร็จนโยบายประชารัฐเป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนและรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาร่วมกันที่สามารถเริ่มต้นได้จากตัวเราเอง
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
รู้หรือไม่ว่ารัฐบาลมีโครงการอะไรเพื่อประชาชน
แก้ปัญหาเรื่องยางพาราตกต่ำ
แก้ไขเรื่องภัยแล้ง
จัดสรรที่ทำกิน
ปราบปรามอิทธิพลต่างๆ
เรื่องยาเสพติดรู้สึกว่าดีขึ้นนะ
สนับสนุนตำบลละห้าล้าน
ยังมีอีกมากที่คุณอาจยังไม่รู้ในขณะที่รัฐบาลกำลังดำเนินแผนงานเพื่อรอยยิ้มของคนไทยจะได้กลับมา
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
เรี่ยราย เลียราด ไม่มีใบอนุญาตอาจติดคุก ผู้รับเรี่ยรายต้องมีใบอนุญาตจากกรมการปกครองและต้องต่ออายุทุกสิ้นปีโดยติดต่อได้ที่ศูนย์บริการประชาชนวังชัยยาเขตดุสิตต่างจังหวัดณที่ว่าการอำเภอทุกแห่งอย่าลืมต่อใบอนุญาตเรี่ยรายคนบริจาคสบายใจคนรับเรี่ยรายไม่ติดคุก
ทุกข์ของประชาชนก็เหมือนหมอกควันที่ทำลายคุณภาพชีวิต เราจึงต้องคอยบำบัดปัดเป่า เพื่อให้เกิดความสงบสุข ควบคู่ไปกับการอำนวยความเป็นธรรมโดยไม่ละเลยความทัดเทียมของราษฎร และอีกมากมายภารกิจที่เรามุ่งมั่น ก็เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กลับมาสู่คนไทยทุกคน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนักปกครองไทยใจเกินร้อยค่ะ ตอนนี้ท่านนายอำเภอกำลังจะพาพวกเราไปดูภารกิจเรื่องชุมชนเข้มแข็งที่หมู่บ้านลาดเจริญ และเราจะเดินทางทางเรือกันค่ะ ล่องไปตามลำน้ำโขง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ระหว่างทางที่นายอำเภอพาคุณเฟสไปที่หมู่บ้านราชเจริญนั้นนายอำเภอได้เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่มีการเข้มงวดตรวจตาจุดผ่อนปรนทางการค้าก็ได้มีผู้ลักลอบนำเข้าออกยาเสพติดที่บริเวณอื่นๆตามลำน้ำจึงต้องเป็นหน้าที่ของทางอำเภอร่วมกับหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงครับ
เรามาถึงบ้านลาดเจริญ
ค่ะ
ตำบลนาแวงแล้วครับซึ่งเป็นหมู่บ้านชุมชนท่าข้ามตามประเพณีซึ่งเป็นหมู่บ้านคู่ขนานกับบ้านนาคยอม
คือคืออะไรอ่ะถ้าข้ามตามประเพณีหนูญาติถามหนู
คือคือเขาเขาข้ามโดยไม่ต้องใช้วิธีกระบวนการทางกฎหมายทางศุลกากร
อ๋อข้ามมาได้เลยเหมือนเป็นเพื่อนบ้านกัน
ข้ามมาโดยเออข้ามมาได้เลยเออเป็นเพื่อนบ้านกัน
อ่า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 
มาซื้อของทางนี้ก็ข้าม ข้ามมาซื้อของมาทำบุญ
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้ก็หน้าตึงกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า เราก็โต้ลมกันมานะคะ นั่งเรือกันมา
แดดก็ร้อนครับ
แดดร้อนแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เราใจเกินร้อยอยู่แล้วนะคะ
นี่คือบ้านลาดเจริญนะครับตำบลนาแวงเป็นหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งในเรื่องการป้องกันสกัดกั้นยาเสพติดเหตุที่เป็นดังนั้นเนื่องจากชาวบ้านเขามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจกัน
อืม ค่ะ
ในการที่จะเข้มงวดกวดขันในการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับชุดชลบกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาเขาทำไว้แล้วเขาเข้มแข็ง
อืม อืมน่าสนใจค่ะนายอำเภองั้นเราไปที่บ้านลาดเจริญกันเลย
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะไป
รูปแบบของหมู่บ้านราชเจริญนี่เป็นหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง เราเรียกย่อๆว่าหมู่บ้านอพป ในการดำเนินการนั้นนะครับก็ใช้ระบบของคณะกรรมการกลางหมู่บ้านเป็นหลัก ในการขับเคลื่อน ก็คือทำไงถึงจะให้หมู่บ้านเราปลอดยาเสพติดผู้ที่เสพยาก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยนะ ผู้ที่ค้าก็ถือว่าเป็นผู้กระทำผิดกฎหมายเราจะต้องดำเนินตามข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดในเรื่องของการป้องกันเฝ้าระวังจุดตรวจจุดสกัดโดยเฉพาะท่าเรือเนี่ยนะ ทางอำเภอก็ได้มีการจัดตั้งร่วมกับทางหมู่บ้านในการพิจารณาคณะกรรมการ รับผิดชอบท่าเรือ
ก็จะมีชุดชลบ เฝ้าประจำท่าเรือถ้าจะเข้าไปในอำเภอก็จะมีบัตร บัตรเสียบลงรายชื่อแล้วไปปั๊มตมที่อำเภอเขมราฐถ้าเข้าเฉพาะหมู่บ้านก็ จะปั๊มแค่ลายมือ ปั๊มลายมือนี่เพื่อตรวจสอบการหลบหนีไปของคน ต่างประเทศอาจจะเข้าไปก่ออาชญากรรมในเมืองใน ที่หนีไปเพราะถ้ามีประวัติแฟ้มตำรวจก็สามารถตรวจสอบได้
ส่วนเรื่องการกำกับของเรือนั้นนะครับเราก็ได้มีการจัดขึ้นทะเบียนเรือ เฉพาะของพี่น้องที่เป็น บ้านราชเจริญนะครับมาจอดที่ณตรงจุดเดียวนี้นะครับเพื่อเราจะได้ควบคุมดูแล ให้เกิดความชัดเจนในทางปฏิบัติ
รู้สึกว่าชุมชนเราจะมีการจัดการ ตามท่าโขงอะไรตรวจค้นอะไรอย่างอย่างละเอียดนะคะ ก็จะไม่มีค่ะว่าจับยาเสพติดที่นี่ค่ะ
หลังจากนั้นนายอำเภอได้พาคุณเฟสมาชมการทำงานร่วมกันของฝ่ายปกครองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่จุดตรวจสกัดบนถนนสายหลักที่อาจเป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดจากอำเภอหรือจังหวัดใกล้เคียงเราไปดูกันครับ
โอ้โหนายอำเภอเขาวันนี้พาไปลุยมาหลายจุดตรวจเลยนะคะ
ครับ ครับ
เรียกว่าเป็นจุดที่สำคัญทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะอ่าตรงตรงที่นายอำเภอบอกว่าต้องตรวจสกัดอ่าแล้วก็ป้องกันยาเสพติดเนี่ยเราทำกันมานานหรือยังคะจุดตรวจสกัดเหล่านี้
ครับจุดตรวจสกัดนี้เราทำกันมานานนับสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้
ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญ จุดยุทธศาสตร์หนึ่งซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างอำเภอนาตาลกับอำเภอเขมราชนะครับที่จะไปชุมชนหมู่บ้านหนาแน่นโดยเฉพาะในฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยนับตั้งแต่นี้ถึงเดือนเมษายนเนี่ยพี่น้องประชาชนจะมามากเพราะฉะนั้น
อืม
การกระทำผิดกฎหมายคนจะซุกซ่อนหรือปะปนมากับคนที่มาท่องเที่ยวนี่มากครับและเราต้องจัดเฝ้าระวังบางช่วงเราก็จะไม่ตั้งตรวจแกล้งไม่ไม่เปิดตรงนี้ไม่ไม่ตั้งจุดตรวจนะแต่ว่าจะมีจุดตรวจรอง
อ่าฮะ จุดอื่นอืม
กระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยแม้ว่าจะลดลงไปมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยัง อาศัยช่องทางที่จะเล็ดลอดหลบเข้ามาในมาตรการส่งเสริมนี่เราจะขอความร่วมมือจากประชาชนตามภารกิจของกรมการปกครองคือแนวทางประชารัฐอาศัยพี่น้องประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแจ้งเบาะแสเราสามารถจะเอาข้อมูลนั้นมาดัก ในการจับกลุ่ม
ค่ะ แล้วยังทำอย่างอื่นต่อเนื่องอยู่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาเสพติดมันเข้ามาเรื่อยๆแบบเนี้ยเราจะแบบป้องกันตัวเองยังไงป้องกันคนในชุมชนยังไงได้อีก
ครับ การป้องกันใน คนในชุมชนนอกจากเราจะมีหมู่บ้านที่บ้านราชเจริญเรามานะครับมีความเข้มแข็งเนี่ยเราต้องขยายไปยังชุมชนต่างๆนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ อืม
เพื่อให้เยาวชนไม่เข้าไปเกี่ยวข้องยาเสพติดหรือห่างไกลยาเสพติดเนี่ย ก็ก็มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไป ทำอยู่ในโรงเรียน อำเภอเขมราฐเรามีโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงอยู่หนึ่งโรงเรียนคือโรงเรียนบ้านนาตาลเหนือตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะน่าสนใจจริงๆค่ะเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาติดตามกันนะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
เรี่ยราย เลียราด ไม่มีใบอนุญาตอาจติดคุก ผู้รับเรี่ยรายต้องมีใบอนุญาตจากกรมการปกครองและต้องต่ออายุทุกสิ้นปีโดยติดต่อได้ที่ศูนย์บริการประชาชนวังชัยยาเขตดุสิตต่างจังหวัดณที่ว่าการอำเภอทุกแห่งอย่าลืมต่อใบอนุญาตเรี่ยรายคนบริจาคสบายใจคนรับเรี่ยรายไม่ติดคุก
ทานข้าวพ่อ
อืม
พ่อนโยบายประชารัฐอะไรเนี่ยนะอย่างเราเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะแม่คำว่าประชารัฐเองก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างประชาชนกับรัฐบาลนั่นก็คือรัฐจะสนับสนุนโครงการต่างๆตามความต้องการของประชาชนโดยให้เจ้าหน้าที่คอยผลักดันและสนับสนุนโครงการของประชาชนให้สำเร็จนโยบายประชารัฐเป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนและรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาร่วมกันที่สามารถเริ่มต้นได้จากตัวเราเอง
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
รู้หรือไม่ว่ารัฐบาลมีโครงการอะไรเพื่อประชาชน
แก้ปัญหาเรื่องยางพาราตกต่ำ
แก้ไขเรื่องภัยแล้ง
จัดสรรที่ทำกิน
ปราบปรามอิทธิพลต่างๆ
เรื่องยาเสพติดรู้สึกว่าดีขึ้นนะ
สนับสนุนตำบลละห้าล้าน
ยังมีอีกมากที่คุณอาจยังไม่รู้ในขณะที่รัฐบาลกำลังดำเนินแผนงานเพื่อรอยยิ้มของคนไทยจะได้กลับมา
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ทุกข์ของประชาชนก็เหมือนหมอกควันที่ทำลายคุณภาพชีวิต เราจึงต้องคอยบำบัดปัดเป่า เพื่อให้เกิดความสงบสุข ควบคู่ไปกับการอำนวยความเป็นธรรมโดยไม่ละเลยความทัดเทียมของราษฎร และอีกมากมายภารกิจที่เรามุ่งมั่น ก็เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กลับมาสู่คนไทยทุกคน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
เรี่ยราย เลียราด ไม่มีใบอนุญาตอาจติดคุก ผู้รับเรี่ยรายต้องมีใบอนุญาตจากกรมการปกครองและต้องต่ออายุทุกสิ้นปีโดยติดต่อได้ที่ศูนย์บริการประชาชนวังชัยยาเขตดุสิตต่างจังหวัดณที่ว่าการอำเภอทุกแห่งอย่าลืมต่อใบอนุญาตเรี่ยรายคนบริจาคสบายใจคนรับเรี่ยรายไม่ติดคุก
ตอนนี้เฟรชและนายอำเภอก็มาถึงโรงเรียนบ้านนาตาลเหนือแล้วนะคะโรงเรียนที่เป็นต้นแบบการทำเศรษฐกิจพอเพียงค่ะแต่ก่อนที่จะไปลุยภารกิจกันนะคะตอนนี้น้องๆเขามีการแสดงต้อนรับพวกเราด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ที่นี่ครับคุณเฟสเรามาถึงโรงเรียนบ้านนาตาลเหนือซึ่งเป็นโรงเรียน ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงผมขออนุญาตแนะนำท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับท่านผู้อำนวยการไพบูลย์จันทรักษา
อืม ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งนะคะค่ะท่านผอคะอยากให้ท่านผอ
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าน้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเนี่ยมาใช้อย่างไรบ้างในโรงเรียนนะคะ
แต่ก่อนที่เรายังไม่เอากิจกรรมนี้เข้ามาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนนี่เด็กส่วนหนึ่งจะมีปัญหาในการที่ อาจจะหลบเรียนบ้างนั่นคือเป็นสุ่มเสี่ยงที่ถ้าออกจากนอกโรงเรียนแล้วนักเรียนก็จะมีโอกาสที่จะไปสุ่มเสี่ยงหลายเรื่อง
อืม อืม
ทีนี้เราเอาหลักปรัชญามาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน
ใช้ในโรงเรียน ค่ะ
คือสามห่วงสองเงื่อนไข
สามห่วงสองเงื่อนไขคืออะไรบ้างคะ
สามห่วงก็คือความมีเหตุผล ความพอประมาณความมีภูมิคุ้มกัน
อืม
นี่นี่คือสามห่วง
ค่ะ
สองเงื่อนก็คือเงื่อนความรู้เงื่อนไขความรู้เงื่อนไขคุณธรรมเวลาเราสอนแต่ละสาระแต่ละกิจกรรมเนี่ยคุณครูต้องบูรณาการตัวนี้เข้าไปด้วย
อืมเหมือนกับสอดแทรกเข้าไปตลอดงี้นะนายอำเภอเนาะผอคะหลังจากที่น้องๆได้ทำกิจกรรมเหล่านี้อะค่ะได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับเด็กๆบ้างไหม
ครับ ครับครับ ตามความเป็นจริงเนี่ยเขามีความถนัดมีความแตกต่างระหว่างบุคคลยกตัวอย่างเช่นโปงลางทักด้านดนตรีอย่างนี้
ค่ะ อืม
เขาเขาชอบทางนี้เขาก็มาทางนี้เขาชอบทางการเกษตรก็ให้เลี้ยงไก่เราจะมีทั้งไก่ทั้งเป็ดทั้ง
อืม ค่ะ ดูด้านความถนัดโอ้โหที่ท่านผอพูดมาน่าสนใจมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้ท่านนำไปสู่จุดต่างๆที่ท่านบอกกับเราดีไหมคะไปลงพื้นที่กันเลย
หมู ที่เราปลูกนี่ก็จะไปจำหน่ายแล้วก็จะ นำไปประกอบอาหาร จำหน่ายให้กิจกรรมอาหารกลางวันด้วยนะครับ ดูแลอะไรบ้าง
เล่าสิ
ดูแลเป็ด ห่าน แพะ หมู แล้วก็ไก่บ้าน
เรียนเป็นทั้งห้องเลยเขาก็จะเปลี่ยนเวรในการดูแลแต่ละวันนะครับ
อ๋อ น่ารักอ่ะ
ครับ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์กับวิชาต่างๆที่ผมนี่ก็คือเป็นวิชาการงานอาชีพมันก็สอดคล้องกับทักษะอาชีพคือจะได้ฝึกน้องๆได้รู้จักคิดการทำงานให้มันเป็นการทำงานเป็นทีมการรับผิดชอบนะครับ
ก็จะมีเห็ดฟางเก็บแบ่งเป็นกลุ่มเป็นชั้นชั้นม หนึ่งม สอง ม สามค่ะ พวกเราก็จะใช้เวลานี้ที่จะไม่ไปมั่วสุมกับสิ่งเสพติดค่ะ
อื้อฮือ
อืม
สุดยอดจริงๆค่ะโรงเรียนนี้นะคะบ้านนาตาลเหนือนะคะถือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบนะคะที่น้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วน้องๆนะคะทุกคนตั้งใจทำกิจกรรมเพื่อให้ตนเองห่างไกลจากยาเสพติดแล้วแถมยังมีผลกำไรไม่ใช่เป็นเงินอย่างเดียวนะคะเป็นกำไรชีวิตค่ะที่ต่อทุนให้เขามีความยั่งยืนนะคะมีความมั่นคงในชีวิตอีกด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากๆนะคะที่มาแนะนำนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ ครับครับ
นี่อยากจะถามนายอำเภอว่านายอำเภอคิดว่าวิธีการไหนที่จะป้องกันยาเสพติดไม่ให้เข้ามาสู่บ้านเราได้มากที่สุด
การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดและเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการป้องกันเปรียบเสมือนคนเรานะครับถ้าหากว่าเราป่วยเป็นโรคเช่นเป็นมะเร็งเป็นความดันเบาหวานเนี่ยเราไปรักษาแล้วเนี่ย หมอรักษาไม่ได้
มันไม่ทันแล้วเพราะป่วยแล้ว
มันไม่ทันแล้ว ครับเป็นเพราะป่วยแล้วอย่างเช่นยาเสพติดเหมือนกันถ้าหากว่าเราป้องกันได้นะครับ
ค่ะ อืม
เด็กไม่ไปเกี่ยวข้องยาเสพติดมันก็จะเป็นอนาคตของเขาที่จะพัฒนาเป็นเด็กเยาวชนที่ดีของชาติในอนาคต
โหนายอำเภอคะภารกิจเยอะขนาดนี้นะคะหลายที่เลยที่ไปกันมาถามจริงๆค่ะเหนื่อยไหมคะกับภารกิจของนักปกครอง
ผมเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยกายแต่ไม่เหนื่อยใจไม่ท้อแต่ว่าการมาทำงานในบ้านตัวเองเนี่ยซึ่งผมเป็นคนอำเภอเขมราฐถือว่าผมได้ทำงานตอบแทนแผ่นดินเกิดแผ่นดินแม่แผ่นดินพ่อของผมนะครับนอกจากความเป็นข้าราชการแล้ว
โอ้โหขนลุกเลยค่ะนายอำเภอคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะกับนักปกครองที่ใจเกินร้อยจริงๆค่ะในอำเภอปัญญาเสวตธรรมนะคะในอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ แม้จะมีปัญหาอุปสรรคมากมายเพียงใด ผมจะทุ่มเทกำลังใจกำลังกายกำลังสติปัญญาทำงานตอบแทนแผ่นดินเกิดเอาชนะยาเสพติดให้จงได้
แล้วก็มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์นะครับคำถามคือ
โรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ชื่อว่าโรงเรียนอะไร กอไก่โรงเรียนบ้านนาตาลใต้ ขอไข่โรงเรียนบ้านนาตาลเหนือ
ทราบคำตอบแล้วโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด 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 ห้า สี่ เจ็ด ผู้ที่ตอบถูกและโชคดีสามท่านรับไปเลยครับเสื้อสวยๆจากรายการท่านละหนึ่งรางวัล เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าศาลาที่ใช้ประชุมปรึกษาหารือเรียกว่าศาลาอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ศาลาโสเลผู้ที่ตอบถูกและโชคดีสามท่านได้แก่ คุณสสิพรรินทร์จังหวัดศรีสะเกษ คุณอนงลักษณ์ปราศจากจังหวัดศรีสะเกษและคุณจักรีหลุยจันทึกจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการนักปกครองไทยใจเกินร้อยค่ะสัปดาห์หน้านะคะเราพบกันที่นี่แน่นอนค่ะแต่จะเป็นอำเภอไหนจังหวัดอะไรรอติดตามกันได้ค่ะสวัสดีค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะนายอำเภอค่ะ
ครับ
อ้าว โอ้ ไหนก็บอกเดี๋ยวสิไม่ต้องไปคุณเป๊ก
อ๋ออ๋อ บอกกูผมก่อน
อันนี้เขียดอีโม่
นี่เขียนอะไรนะคะ
เอาคุณเพชรจับดูดิไม่ต้องไปกลัว
ไม่จำ
ไม่ต้องไปกลัวครับคุณเพชรจับเลย